เช้าอันแสนสดใสในหมู่บ้านอันแสนสงบสุขของฉัน ใน part ที่แล้วผมได้ตามเจ้าแกะน้อย หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรากลับมาบ้านได้สำเร็จลุล่วง และหลังจากนี้เราจะมาพัฒนาหมู่บ้านของเราให้น่าอยู่ โดยการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดในหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านนี้ มันเป็นหมู่บ้านแห่งเศรษฐกิจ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  มาเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากแปลงเกษตรของเราก่อนนะครับ ส่วนบ้านก็เอาไว้ทีหลังมันก็จะนอนได้อยู่นะเริ่มจากแปลงเกษตรก่อนนะฮะ เราจะไปปรับปรุงแปลงเกษตร sugar cane กันก่อน เอาล่ะโอ้โห แปลง sugar cane ของเราโตเลย ช่วงเก็บผักกับน้องฟาง แล้วหลังจากนั้นก็ต่อแปลงเกษตรไปอีกแปลงหนึ่งเพราะว่าแปลงเดียวมันทำมาหากินไม่ได้
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
โอเคเรียบร้อยได้อ้ออีกป่าหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วย ที่นอนอยู่ไหนโปง creeper มันออกมาแล้วนะ นอนดีกว่าฮะ โอเค แตงโมของเราเกิดแล้ว เฮ้ย This is แตงโม ในที่สุดเราก็จะได้แตงโมของเราไปปลูกสักที What the f อะไรวะเนี่ย โอ้ย creeper เฮ้ย เอาอีกแล้ว ซวยตั้งแต่เช้าเลยทำการไปซ่อมรั้วของเราเช่นเคย 1 2 3 4 เอ้ย พอดีเป๊ะเลยโอเค กลับมาเหมือนเดิมและจากนั้นผมก็จะปลูกแตงโมอีกนะฮะเรียบร้อยครับแตงโมของเรา เราต้องเพิ่มฟาร์มแตงโมเราขึ้นซะแล้ว นี่ไงเรามีปุ๋ยด้วย จัดไปฟาร์มแตงโมแบบยาวๆ โอเค ต้องเกิดเร็วแน่ๆเลยแตงโมของฉัน โอเค ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ฟาร์มทั้งหมดของผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บผลผลิต sugar cane นะ ผมปลูกไว้2อันนี่แหละ2อันก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็นที่ปลูกบีทรูทนะครับ เราต้องไปหาดินแล้วก็หาหินมาครอบเป็นที่วางมันนะครับผมตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วเจ้าพวกนี้ก็มายัวเยียอยู่ในบ้านผมนายมาทำอะไรกันนักหนาในบ้านของฉันออกไปมาได้แล้ว โอ้ยกูสิเอากล้องแม่สูของฉัน โอ้ยทำไมคลิปนี้มันมีแต่การเกษตรทั้งนั้นเลยน้องๆแบบเบื่อ เบื่อมากๆ อยากให้พี่ไปต่อสู้กับ monster ได้เลย พี่ลงมาแล้ว พี่จะมาหาอะไรแบบเต็มที่เลยนะ ลงเหมืองแบบยาวๆ เราจะเจออะไรหรือ อ้าว What the f อะไรวะ โอ้โห ลงมาก็ได้ปะทะกันเลย เดี๋ยวครั้งนี้นะครับผมจะขุดเหล็กไปทำชุดเกราะเหล็กแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเพื่อไปลุย Nether กันอีกครั้งหนึ่งอ่ะน้องๆอยากไป Nether กันใช่ไหมล่ะ ได้เลยน้อนแกะมาเร็วลูก โอ้โห เรามีฟาร์มเนื้อไว้กินแล้วฮะว่าไงลูกเอาไปกิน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  เป็นไงแกะที่ผมได้สะสมมาเป็นไง โอ้โห เริ่มออกดอกออกผลแล้วฮะไปแกะสีขาวด้วยประเด็นไงลูกไงลูกเออโอ้โหได้ลูกแกะใหม่3ตัววันนี้ ถือว่าชื่นใจ ไปเราไปลงเหมือง เพื่อตามหาอะไรบางอย่างที่เราอยากจะได้นั่นก็คือชุดเกราะเหล็ก แล้วก็หินจำนวนหนึ่งเอามาสร้าง อ้าวเฮ้ยหยุดหยุดหยุดดูดิหยุดดูดิเออโอ้ย เอาเหรอเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอฮะไม่กลัวหรอกข้างบนมีเหล็ก ตรงนี้ก็มี ใครกึดๆอะไร ไม่เห็นหรอกไหมโอ้โหอะไรสันนี่กาโด มาดี มาดีมีขวานเว้ย หวัดดีครับมีอะไรหรือเปล่า วู้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมเจอปลาหมึก ไม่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 นายอย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอย่าตายเข้าไปในน้ำเข้าไปในน้ำ ไม่ ไม่ทุกคนข้างบนก็โอ้โหมืดเลย อ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมาได้จากไหน เฮ้ย อย่าด้วย นี่แน่ อ้าวจะเซกันนะ อู้เกือบโดนระเบิดตูดแตกมายังไงเนี่ยแบบเงียบมากเลยย่องมาเปล่าวะเฮ้ยผมว่าผมรีบไปนอนดีกว่าฮะผมกลัว monster มันกลับมาอีกเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเหล็กเราดีกว่านะครับผมไปสวัสดีครับ golem ปกป้องหมู่บ้านสุดยอดเลย ปักไว้หน่อยไม่อยากให้ monster วู้วู้วู้อุ๊บ โอ้ creeper ขอตั้งคลิปนี้ให้เป็น The Creeper โอเคขึ้นไปดีกว่า อ้าวแกเป็นใครมาแย่งเตียงฉันนอนทำไมฮะ ฉันจะนอนอ๋อนอนนิดนอนหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้โว้ยโอเคนะครับเราก็ไปทำอันนี้เรากันต่อดีกว่านะครับ โกเลมไม่ช่วยกำจัดไอ้ตัวเขียวๆนี่ไปสักทีละฮะ มันจะระเบิดหมู่บ้านฉันเราพังหมดแล้วเอ้พวกแกนี่ไปทำงานเลยขอสาวๆโคโยตี้ที่หนึ่งครับโอ้ยจะดูอะไรกับสาวๆโคโยตี้เนี่ยฮะ นี่มาดิมาดิมาดิกลัวมาดิ1 2 3 4มาดิ โคโยตี้เหรอต้องการโคโยตี้เอาขวานตี้ไปก่อนนี่ไหมขวานไปก่อนนี่ไหม เอาเลยแกมาเฮ้ยโกเลมขอโคโยตี้ฉันไม่ให้หรอกนะฉันให้แต่ขวาน <laughs> แล้วอะไรเนี่ยทำไมลูกธนูเต็มแตงโมฉันเลยอ่ะโอ้โหแตงโมว่าฉันเริ่มจะรวยแล้วนะแตงโมของฉันมันเยอะเหลือเกินโอ้ฟาร์ม sugar cane เราโอ้โหมหาเศรษฐีในอีกไม่ช้าเรามาทำฟาร์มแตงโมของเรากันดีกว่าครับผม ก็ต่อว่ามันจะพอไหม คิดว่าน่าจะพอนะ เฮ้ยพอว่ะเฮ้ยพอดีว่ะเฮ้ย เติมน้ำลงไป วิธีการปลูกของผมก็จะเอาแตงโมไว้ด้านซ้ายมือนะนี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแตงโมนะครับผมโอเคนี่เป็น3ทางเรียบร้อยแล้วแตงโม44อัน อ๋อ แตงโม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 จิตลามาแล้วอันนี้ฟาร์มข้าว ลืมมาเก็บข้าวไปสัปดาห์เลยนี่ ฟาร์มข้าวจาก EP แรก อันนี้มันก็จะทำเป็นฟาร์มบีทรูทนะครับ ส่วนฟาร์มข้าวก็จะเอามาไว้ตรงนี้เนาะฟาร์มข้าวไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ละกันนะ โอ้โหสุดยอดเลยวู้สวยอะภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำฟาร์มการเกษตรได้ <laughs> ผมว่าผมต้องใช้ทรายพวกนี้ให้เป็นประโยชน์ซะแล้วผมทำการบีบอัดพวกมันมาก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็ทำการนี่ โอเคได้8อันถือว่าคุ้มไหมไม่รู้ฮะ แต่ที่รู้ๆลองใช้ก่อนดีกว่า หวัดดีนาย มึงมาอีกแล้วเหรอ กูจะโดนแยกเตียงแน่ๆใช่แล้วล่ะนี่นอนแม่ม ไม่เตียงกู เตียงกู ไปนอนนอนแค่เนี้ยนอน2วิก็ได้แล้วโอเคอุปกรณ์ผมพังผมก็ต้องใช้มือเปล่านี่นะฮะขุดซึ่งในโลกของ Minecraft นะฮะมันต้องจำเป็น มันต้องจำเป็นมี3อย่างด้วยกันนะฮะผมที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้จริงๆนะก็มีน้ำมีต้นไม้แล้วก็มีต้นพืชนั่นแหละเรียบร้อย แล้วก็ทำการปลูกข้าวด้านบน แล้วก็ให้ปลาอยู่ด้านล่าง เป็นไง อัจฉริยะปลาก็จะทำการ อุจจาระใส่น้ำนี่เป็นไงปลา มีปลานะฮะหมู่บ้านเรามีปลาแล้วปลาหยุด ไม่ใช่โอ้โหฟาร์มอ้อยโอ้โหนี่แหละเส้นทางแห่งความรวยโอเคปลูกดีกว่านะนายดีใจไหมล่ะที่ฉันมาปลูกผักให้ฮะจากนักผจญภัยกลายเป็นชาวสวนชาวไร่ในทันทีโอเคในที่สุดเมล็ดบีทลูกของฉันก็เต็มสวนสักทีนะแล้วก็ฟาร์มแตงโมของเรา ก็เริ่มเกิดมาทีละ 2-3 อันนะ เราก็ตัดออกเลยนะ แบบเรารีบไงเรารีบ เรียบร้อยฮะตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เอาเมล็ดข้าวลงนี้นี่หว่า จัดไปนี่ดินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดดี ว้าวแล้วก็มีปลาตรงนี้ด้วยเมื่อปลามันมีลูกเอ้ยมันต้องใช้ปลา2ตัวนี่หว่าเฮ้ยไม่มี emerald ด้วย เดี๋ยวหาชาวบ้านที่สามารถ แลกถ่านแลก emerald emerald แลกปลา emerald จะทิ้งไว้ไหนนะไอหมอนี่ก็ไม่เลิกยุ่งกับกล่องฉันสักทีฮะนายต้องการอะไรจากกล่องฉันอ้าวไอหมอนี่ก็มาเอากล่องอีกแล้ว หรือว่ากล่องมันสร้างอาชีพครับทุกคนน่าจะสร้างอาชีพเนาะ ใช่จริงด้วยพวกนายเฝ้าป่าอ้อยให้ฉันนะ2ตัวพวกนายก็มายุ่งกับกล่องของฉันก็เฝ้าไปเถอะโอเคผมกลับไปเอา emerald นะครับผมมาแลกเอาปลาก่อนนะแล้วก็ไปเก็บของบางส่วนด้วยนะครับเฮ้ยมีคนจูจีกันหน้าบ้านกู ฮัลโหล ตกไปซะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะผลักเขาตัวเองตกลงไปตกลงไปลงไป อีกนิดเดียว <laughs> ตามกันลงไปเลยเดี๋ยวเราลองไปตกปลากันดีกว่านะครับว่ามันจะได้ปลาไหมเผื่อเราเอามาล่อแมวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนอื่นผมจะเอาฟางนะครับผมไปให้กับน้องแกะก่อนนะ รู้สึกว่าน้องแกะจะไม่ได้กินข้าวแล้วเราก็จะซ่อม คอกของน้องแกะด้วยโอเคทำชุดเกราะเหล็กให้ครบนะครับผม ใส่หมวก ครบแล้วโอเคหลังจากนั้นก็ทำอุปกรณ์เหล็กนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์เหล็กของผมมัน เริ่มย่อยยับไปเรียบร้อยแล้วนะก็โอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตัดขนแกะกันได้เหล็กโคตรเยอะเลย แต่ก่อนอื่นผมขอเอาหินไปด้วยนะ รู้สึกว่าหินผมมันจะขาดแคลนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวตกแต่งถ้ำด้วยประเด็นแต่งทางขึ้นของถ้ำหน่อยนะ สวยโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ผมเดินลงมาแล้วก็ทำการ ใส่บันไดให้ด้วยนะ ขึ้นทางลัดอ้าวนายไม่เป็นรปภ.แล้วเหรอเพื่อนขอให้นายโชคดีนะทางนั้นนะงั้นก็ตัดขนแกะออกมาเลยลูกมาได้เวลาตัดขนของพวกนายมาแล้วล่ะมานี่มานี่มานี่ ตัดขน ได้เตียงใหม่ครับผมเตียงสีขาวซะด้วย โอเคฉันนอนกับแกะนี่แหละดูวืบตื่นเช้าขึ้นมากับแกะที่โดนตัดขนไป2ตัววันนี้ผมจะมาทำคอกแกะให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะ เราได้สแลบมาแล้วฮะจำนวนมากเลยเราก็ต้องทำอันนี้ด้วย โอเคกระโดดขึ้นไปแล้วก็ กระโดดขึ้นมาโอเคสวย จากนั้นก็ใส่สแลบตรงนี้ ต่อไปเลย โอเคตื่นเช้ามา สดใสเหลือเกินกินขนมปัง วันนี้ผมจะไปบุกเนเธอร์กันเพราะว่าของผมเต็มตัวแล้วมาผมไป เราขุดเอากล่องแล้วก็ออกเดินทางกัน วู้ลุยเนเธอร์ ชูแวบกลับมาที่เดิมรีบสร้าง safe zone ดีกว่าครับผมว่าการมี safe zone น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะฮะในนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมืดนะครับเพราะว่ามันมืดอยู่แล้ว <laughs> ไป เรา ผจญภัยกันดีกว่าครับแล้วก็อย่าให้ตรงนี้ดับด้วยนะถ้าตรงนี้ดับกลับไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวนี่เจาะลงไปเลย โอ้มีดาบทองมีเกาะทองโอ้โห เอาไปด้วยงก ครับ สวยฮะโอ้โหมืดมากในคลิปจะเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยหรือว่า Nether Fortress ร้างวะ มันมี blaze น่าจะไม่ลางนะโอ้น่ากลัวมาก ตรงนี้เป็นไม้ใช่ไหมไม่ใช่ไม้วู้ฮู้สวัสดีครับมีใครมันอยู่นี่เองโอ้ยมันตามมาแล้วทุกคนไม่แกอย่าตามจะลงมาด้วยอ้าว มา ผมตายอีกแล้วทุกคนโอ้ยอีหยังนี่โอ้ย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 ว้าวว้าว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่รอชมคลิปหน้าก็กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะครับ See you again goodbye ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย